อย่าประมาทการนอนกันนะคะ นอนน้อย ไม่ได้ทำให้เราเพลียในวันรุ่งขึ้นอย่างเดียวนะ รู้ไหมว่ามันจะทำลายสมอง หัวใจ และระบบฮอร์โมนต่างๆของเราแบบเงียบๆ อันไหนเรานอนไม่พอ รู้ไหมว่าความจำเราก็จะแย่ อารมณ์เราจะแปรปรวนหงุดหงิดง่ายค่ะ แล้วทำให้ภูมิเราอะค่ะ ภูมิคุ้มกันเราก็ตก บางคนถึงกับเสียสุขภาพแบบเรื้อรัง เพราะเหตุแค่เรานอนไม่พอ อย่าคิดว่าไว้นอนวันหลังก็ได้ เพราะสุขภาพไม่มีปุ่มย้อนกลับนะจ๊ะ รักพี่หญิงฝากกดติดตามพี่หญิงไว้ด้วยนะคะ พี่หญิงจะมาบอกสิ่งดีๆกับสิ่งที่พี่หญิงทำค่ะ และปฏิบัติให้ทุกคนลองไปนำปฏิบัติดูนะคะ เพื่อสุขภาพของเราจะดีขึ้นค่ะ แล้วพบกับพี่หญิงใหม่นะคะ อยากลุกจากโรค Relife ค่ะ